กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ทุกคนต่างยินดีหลังจากที่นักร้องชื่อดัง เจี๊ยบกนกพร ออกมาเผยว่าตนเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลังจากที่ชีวิตเคยผ่านมรสุมทั้งป่วยมะเร็งระยะสามไร้งาน ไร้เงินล่าสุดเจี๊ยบกนกพรได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดกับตัวเอง ร่ำไห้เผยนักร้องชื่อดังคนแรกที่โอนเงินช่วยตอนที่มีปัญหาชีวิตผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ช่อง วันสามสิบเอ็ด วินาทีถูกรางวัลที่หนึ่ง จริงๆแล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราถูก เราตั้งใจทำคลิปเฉยๆ แต่ก่อนหน้านั้นมันจึ้ง มันมีอารมณ์เดียวกันกับคุณหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งเต้านมระยะสามนะเราคิดว่าไม่ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะลอตเตอรี่ที่ถูกอยู่ในกระเป๋าแล้วลืมไปแล้วแต่ที่ไปขึ้นรางวัลคือรางวัลเลขท้ายสามตัวเจ็ดร้อยสี่สิบสองพอไปขึ้นรางวัลพี่ที่ขึ้นรางวัลบอกว่าให้เอาเศษตังไปให้เขาแล้วเขาจะให้เต็มจำนวน สี่พัน เราก็หยิบกระเป๋าตังมารูปซิปก็อ้าวมีลอตเตอรี่อีกใบยังไม่ได้ตรวจแต่พี่เขายืนอยู่มันระดับสายตาเขาพี่ยังไม่ได้เอาออกมาเลยนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะเราก็บ้าในชีวิตเราเป็นไปไม่ได้ถ้าเราเหงื่อไม่ออกเราไม่ได้ตังค์เราต้องทำงานเขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อเอามาจะตรวจเขาก็เอาไปสแกนปุ๊บมันก็ขึ้นสีเหลืองว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเราก็ไม่จริงไม่ใช่เขาสแกนสามครั้งบอกว่าเห็นไหมไม่ได้โกหกเราก็บอกว่าโกหกเราขี้ตัวคิดว่าหยอกทีนี้ภรรยากับลูกสาวเขามาเขาก็สแกนให้ภรรยากับลูกสาวเขาก็บอกว่าถูกจริงๆนะเราก็ถามว่าไม่ได้โกหกใช่ไหมไม่เชื่อไม่จริงไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ทุกคนก็บอกว่าให้ใจเย็นถูกแค่นี้สำหรับพี่พี่ว่าโอเคถ้าถูกมากกว่านี้พี่ว่าพี่ตายตรงนั้นแหละไม่ได้ใช้เงินแน่จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนทีแรกก็คิดว่าซื้อที่ไหนแต่มาจำได้ว่าเราซื้อที่บิ๊กซีเราไปซื้อของเราเจอคุณยายหลังงอมใส่เสื้อสีเขียวใส่หมวกแต่งตัวนุ่งผ้าถุงเสื้อผ้ามันมอมแมมเราสะท้อนถึงแม่ของเราถ้าเราเป็นลูกหลานจะไม่ให้แม่เรามาใช้ชีวิตแบบนี้ก็บอกว่ายายหาอะไรเขาก็บอกว่าอยากกินขนมปี๊บไส้ทุเรียนก็ให้น้องๆพนักงานไปหาให้แกหน่อยถามว่าอยากได้อะไรอีกแกก็บอกว่าอยากได้เบียร์เดอร์อยากได้ของใช้นั่นแหละแกก็เดินมานั่งข้างๆแคชเชียร์ก็บอกว่ายายหนูซื้อให้นะยายไม่ต้องจ่ายตังเก็บเงินไว้เลยเดี๋ยวหายแกก็บอกว่าขอบคุณนะลูกขอให้หนูโชคดีดวงดีอย่าลืมนะแปดสิบสองเราก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ใส่ใจมากเพราะเลขที่เราซื้อก่อนหน้านั้นเราซื้อไปแล้วแปดใบเลขท้ายสามตัวพอยายบอกแปดสิบสองประตูบิ๊กซีจะมีแผงลอตเตอรี่เราก็ถามว่าแม่ค้ามีแปดสิบสองไหม เขาบอกเหลืออยู่ใบเดียวซึ่งก็คือใบนี้ยายเป็นคนบอกเลขก่อนหน้าถูกหวยเจี๊ยบฝันถึงพญางูตัวเท่าบ้านสีขาวตัวใหญ่มากแล้วอีกวันก็ฝันว่าตัวเองอืดแล้วเก็บอืดตัวเองใส่ผ้าขาวกอดไว้แล้วก็มาเจอคุณยายนี่แหละหลังถูกรางวัลที่หนึ่งได้เจอคุณยายอีกไหมเจอค่ะก็ไปตามหาคุณยายคุณยายก็บอกว่าจำได้บอกหวยอยู่นี่ก็สมนาคุณท่านไปร่ำรวยถูกหวยจากเจี๊ยบกนกพรก็กลายเป็นญาติเยอะหัวเราะไม่ได้นอนเลยเราก็เฮยได้ยินแต่เขาพูดกันนี่จริงๆเหรอบางคนวันนี้เราถูกหวยพรุ่งนี้เช้าก็โทรอยู่นั่นแหละเรายังไม่ได้ขึ้นเงินเลยแล้วใบที่ถูกจะได้ตังจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้กลางคืนไม่กล้านอนกลัวหลับตื่นมาแล้วเป็นแค่ความฝันคนโทรมาคือญาติจริงๆมิตรสนิทมิตรสหายจริงๆเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายแต่เป็นคนอื่นคุณเจี๊ยบจำผมได้ไหมผมดีเจโน่นนี่เพลงดังของคุณเพลงนี้นะแต่มันไม่ใช่เพลงนั้นดีใจด้วยนะผมเดือดร้อนจังเลยผมกำลังจะโดนยึดโน่นนี่นั่นเราก็ค่ะสวัสดีนะคะแล้วกดทิ้งอีกคนบอกว่ากำลังลำบากจะไปดูแลแม่อะไรสักอย่างเห็นว่าคนโทรเยอะจนทีมงานโทรไปเราไม่รับบอกว่านี่ญาติอีกคนนึงแล้วแน่ๆจริงไหม ก็ต้องปัดให้น้องสาวรับไปบางคนบอกว่าทำไมไม่ปิดเครื่องเราปิดไม่ได้เพราะทำขายออนไลน์ด้วยเราก็ต้องรับลูกค้าด้วยถ้าเราปิดมือถือเราก็เสียลูกค้าเราก็เลยต้องโอเพ่นตลอดตอนนี้ได้ญาติครบหรือยังพี่เจี๊ยบทำเป็นคลิปว่าเพื่อนๆพี่เจี๊ยบมีภาระหนี้สินเยอะเหมือนกัน เอาเป็นว่าวันนี้พี่เจี๊ยบรู้แล้วว่าพี่เจี๊ยบมีญาติทั่วประเทศเลยขอให้พี่เจี๊ยบเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเหลือน้อยเหลือมากแล้วค่อยคุยกันนะจ๊ะที่รักกว่าจะถูกรางวัลก็ผ่านมรสุมเรื่องไม่สบายทั้งมรสุมทั้งภาระหนี้สินทุกอย่างเพราะเราเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้วเป็นคนป่วยที่ไม่ได้ป่วยประมาณนี้หมอบอกเราเป็นมะเร็งระยะสามลามต่อมน้ำเหลืองเป็นคนป่วยที่มีความสุขมากพอคุณหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสามลามต่อมน้ำเหลืองเราก็อ๋อแล้วต้องทำยังไงต่อไปขั้นตอนแรกต้องผ่าตัดนะต้องยกเต้าออกไปเราก็อ้าวแล้วเวลาใส่เสื้อในทำยังไงเขาบอกเดี๋ยวผมทำให้เอาไขมันหน้าท้องมาเติมให้เราก็บอกว่าคุณหมองั้นจัดการเลยค่ะบางคนใจคอไม่ดีเพราะระยะสามเสี่ยงเสียชีวิตทำไมถึงชิล พี่ว่ามันเป็นความบังเอิญที่พี่เจี๊ยบไม่ได้รู้ลึกๆของคำว่ามะเร็งมากกว่าเพราะพอพี่เจี๊ยบโตมาเริ่มทำงานเราก็อยู่วงการทำงานงานจนไม่รู้ว่าความร้ายกาจของมะเร็งจริงๆเป็นยังไงเพราะเราไม่ได้ไปศึกษาไม่รู้ความร้ายกาจของมันว่าขนาดไหนเราคิดว่าเป็นโรคหนึ่งที่ต้องรักษา เขาบอกว่าต้องคีโมแปดเข็มชายแสงสิบหกแสงหุยโคตรมันเลยขับรถไปเองค่ะคนอื่นเขาขับรถไม่ได้นะน้อยใจผู้ใหญ่ในวงการก็นิดนึงจริงๆเราเข้าวงการตั้งแต่เด็กๆเลยนะอยู่กับบริษัทสายบันเทิงสิบห้าปีก็อยู่กับสมาคมช่วยเหลือสมาคมมาโดยตลอดคลุกคลีสนิทกันมากเราไม่ได้ต้องการเงินเพราะเราออกสื่อทุกสื่ออยู่แล้วว่าเราไม่ได้รับบริจาคขอดิ้นรนด้วยตัวของเราเองแค่มีกริ้งมาหนูเป็นยังไงบ้างสู้ๆนะแค่นี้จินตหราพูนลาภเคยช่วยเหลือแม้ไม่ได้เยอะแต่ก็ดีใจที่ได้ช่วยเพื่อนศิลปินด้วยกันนี่คือนางฟ้าบนดินของพี่เจี๊ยบเป็นคนยื่นมือและส่งเงินมาช่วยพอรู้ข่าวว่าไม่สบาย ร้องไห้ใช่วันนั้นพี่เจี๊ยบไม่มีเงินจริงๆช่วงจังหวะที่เป็นโควิด สิบเก้า ไม่มีงานไม่มีเงินเป็นคีโมเข็มแรกที่พี่เจี๊ยบไปให้พี่เจี๊ยบนั่งอยู่บนโซฟาแล้วมองไปที่กองที่พี่เจี๊ยบเคยไปเปิดบูธขายของช่วงโควิดมันทำอะไรไม่ได้พี่ก็นั่งมองแฟนพี่ที่เป็นชาวต่างชาติก็เสียชีวิตเราคงไปทำอะไรต่อไม่ได้ลูกเราก็ยังเล็กลูกสามคนแม่เราก็ป่วยพี่ชายเราก็ป่วยร้องไห้เราก็ป่วยทำยังไงดีวะหลายคนในวงการบอกว่าทำไมเราไม่เปิดรับบริจาคขนาดไม่เปิดรับบริจาคยังวุ่นวายขนาดนี้เลยถ้าเปิดรับบริจาคจะวุ่นวายขนาดไหนพี่จินเป็นคนแรกที่โอนตังมาให้เลยร้องไห้กับพี่จินไม่ค่อยได้เจอกันแต่ทุกครั้งที่เจอเรามีความผูกพันเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆพี่จินเขาเป็นคนน่ารักมากอยากบอกอะไรพี่จินยกมือไหว้กราบขอบพระคุณพี่จินมากๆนะคะพี่จินเป็นพี่สาวที่เจี๊ยบเอามาเป็นไอดอลตลอดชีวิตพี่จินเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอยู่ในวงการไม่เคยมีชื่อเสียหายเลยแล้วทุกครั้งที่เจอพี่จินก็น่ารักกับน้องเสมอก็อยากเจอพี่จินมากก็อยากมีสักครั้งที่อยากร้องเพลงคู่กับพี่อยากกอดพี่ร้องไห้แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจมากดีใจจริงๆร้องไห้